สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้เวลาพอดีครับ เลิกงานช่วงเย็นพอดี เย็นวันพุธ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 27 หรือ 28 เอ๊ะ จำไม่ได้แล้ว สวัสดีทุกคน สวัสดี FC ทุกท่านที่รัก สวัสดีเย็นวันพุธที่ 27 มีนา 2567 ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูหมายหนูที่ผมได้อ่อยไว้ครับ นี่ก็เริ่มใกล้จะเดือนมืดแล้ว ผมก็วันนี้ก็ขึ้น 3 ค่ำครับท่านผู้ชม วันที่ 27 ขึ้น 3 ค่ำ พรุ่งนี้ก็ 4 ค่ำพอดีแล้วครับ 4 ค่ำ 5 ค่ำ 6 ค่ำ 7 ค่ำ 7 ค่ำพอดี อีก 2 คืน มาดูครับท่านผู้ชมว่าเป็นยังไง นี่เลยครับ พาท่านผู้ชมมาดูเลย รอยกินครับ ตั้งแต่วันนั้นอะเหลือแค่นี้เองครับ แล้ววันนี้ผมก็เอามันมาแถมด้วยท่านผู้ชม มันถุงหนึ่ง นี่มัน ถุงมัน ผมเอามาแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะอ่อยไว้สัก 2-3 คืน ผมจะมาดู ผมจะกินมากน่าดูเลยทีเนี้ย มาดูกันว่ามันจะกินเยอะหรือกินน้อยขนาดไหน รอลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ โอเค หลังจากผมได้เอามันอ่อยไว้แล้ว ผมก็จะได้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม แล้วอีก 2 คืนมาติดตามรับชมกันครับ ว่าจะเจอหนูใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม โอเคครับ สวัสดีครับ